กระจกกระจกบังแดดบังหน้านะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้ครับกระจกบังแดดบังหน้าเนี่ยเห็นไหมก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมครับก็มีกระจกทั้งสองด้านนะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมก็จะมีเหมือนกันแหละนะครับ นี่เห็นไหม อ่ะเนี่ย ก็แตกต่างกันไม่มากนะฮะแตกต่าง option ฟังก์ชันก็แตกต่างไม่เยอะ นะครับอืมทุกอย่างใช้งานทำงานเหมือนกันหมดนะครับเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ multifunction นะครับนี่เห็นไหมพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับอ่าเหมือนกันนะครับทรงแฮชแบ็กกับซีดานก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ที่ปุ่มนี่เขาเรียกว่า control นะครับ เวลาเราขับรถไปแล้วเนี่ยเกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เราก็จะต้องมาปรับตรงนี้นะครับอ่านี่แหละประมาณนี้ อ่ะโอเคเพื่อนๆอ่าที่วางแก้วก็มีนะครับเนี่ยที่วางแก้วเนี่ยก็จะมีเหมือนกันทั้งสองอย่างนะครับแค่นั้นเองช่องวาง แล้วมีอะไรอีกนะ ก็ ไม่มีแล้วนะอันนี้ก็ปิดไว้แค่นั้นเอง อ่ะเห็นไหมถ้าเราเป็นทรงซีดานเนี่ยถ้าบางบางบางเจ้านะครับที่เขา อ่าโปรโปรโมทเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะเขาอาจจะเก็บไว้นะครับเพื่อยังไงมันอาจจะดูเทอะทะสายตาประมาณนั้นนะครับอ่ะ อ่ะขออนุญาตลงออกข้างนอกดีกว่านะ อ่ะ โอเคในรถก็ มาดูนอกรถก็ประมาณนี้เห็นไหมก็ถ่ายดูให้เห็นคร่าวๆเนี่ย เปิดกระโปรงข้างหลังรถก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับส่วนทรงแฮชแบ็กก็จะเป็นแบบนี้ฮะก็ประมาณนี้ สำหรับอันนี้ของผมเนี่ยทรงซีดานเห็นไหมถ้าเปิดเนี่ยไฟมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมเปิดปุ๊บไฟมันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมนี่ข้างล่างใต้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราสามารถอ่าอันนี้ไม่รู้ว่าเปิดปิดเองไม่ได้นะครับมันก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับถ้าเราเปิดปุ๊บมันก็สว่างอัตโนมัตินั่นแหละ เขาตั้งระบบอัตโนมัติอย่างนี้นะครับโอเค ผมว่าน่าจะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นที่ช่องอะไรนะครับเนี่ยเพื่อนๆอ่าเห็น พอรู้ก็พอทราบก็บอกกันได้คอมเมนต์บอกกันได้นะเนี่ยเห็นไหมช่องเนี้ย แต่ที่แน่ๆคือ ไม่รู้เหมือนกันนี่แม่แรง น่าจะมีมั้งหรือว่า
น่าจะอยู่ข้างในนั่นหรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า
เออใช่น่ะเออใช่นี่ไง
นั่นไง
นี่ไงไหมครับเออแม่แรงก็มีผมไม่ค่อยได้เปิดดูนะเปิดดูแต่ไม่รู้จำได้ไม่ได้นะว่ามีอะไรยังไงบ้างแต่ก็ไม่ได้อะไรแต่ผมก็รัก ทนุถนอมนะเป็นคนชอบรถทนุถนอมอ่ะเออโอเคประมาณนี้อ่าโอเคสำหรับกุญแจนะครับนะผมขออนุญาตนะไว้ตรงนี้มันรู้สึกยังไงไม่รู้ อธิบายเรื่องกุญแจแป๊บนึงนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนี้ นี่มาตรงนี้ไหนนี่ไง นี่นะครับกุญแจนะครับทรงไอ้ทรงแฮชแบ็กกับทรงซีดานนะครับทรงซีดานก็ มีปลอกปลอกเหมือนกันนะสามารถที่ออกมานี่ได้นะครับนี่ก็เป็นแบบนี้ โอ้โห เอ็มคงไม่ได้ลอกนะ เราลอกบ่อยแล้ว ก็ประมาณนั้นแหละ คนลอกบ่อยกับลอกไม่บ่อยรู้เลยนะ เออนี่ก็ประมาณนี้ถ่ายให้ชัดเจนนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยอ่ะ สมมติว่าถ้าอ่าแบตออก แบตเตอรี่ข้างในเดี๋ยวผมมันมันจะมีกุญแจด้วยนะเอาง่ายคือมีกุญแจมันก็เราก็จะออกตรงนี้นะครับ กุญแจมันเป็นกุญแจสำรองถ้าหากว่าแบตเตอรี่หมดนะแบตเตอรี่ของในเนี้ยหมดนะครับ นี่มันก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับ อ่านี่อ่ะไหนๆก็ยาวๆแล้วนี่เห็นไหม นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะไม่รู้ว่าสลับสับเปลี่ยนกันได้หรือเปล่าก็น่าจะได้ดูนะครับก็ ดูเอาแล้วกันนะครับอ่าก็สมบุกสมบันนะนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นอ่ะ สมมติว่าถ้าแบตหมดใช่ไหม มันไม่ยากหรอกนะครับถ้าสมมติว่าแบตหมดเนี่ย <coughs> อ่ะผมจะสาธิตให้ดูก็แล้วกันนะ stop ไปก่อน stop ไปก่อน